สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวที่แก่งสามชั้น จังหวัดนครนายกกันค่ะ แก่งสามชั้น ถือเป็นจุดหมายปลายทางอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเลือกที่จะเดินทางมา มีต้นกำเนิดมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตั้งอยู่ในตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ใกล้กับเขื่อนขุนด่าน ปราการชล บริเวณด้านล่างของเขื่อน เป็นต้นน้ำจะเป็นสถานที่สำหรับเล่นน้ำที่ไม่ลึกมาก สามารถลงเล่นได้ตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมล่องแก่งผจญภัย ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากที่เดินทางมาสัมผัสความสดชื่นของธรรมชาติที่นี่ หลายคนก็เลือกที่จะมาปิกนิก ชื่นชมธรรมชาติ โดยสองฝั่งของแก่งสามชั้น จะมีรีสอร์ท โรงแรมและร้านอาหาร ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งเอาเท้าแช่น้ำ ทานอาหารสัมผัสธรรมชาติ กันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสได้เดินทาง มาที่จังหวัดนครนายก ก็แนะนำให้มาท่องเที่ยวกันที่แก่งสามชั้นแห่งนี้นะคะ รับรองว่าได้เล่นน้ำกันอย่างชุ่มฉ่ำแน่นอนค่ะ